ไม่สบาย
อ๋อ
หมายถึงพี่บอกคือให้สั่งใช่ไหม
ทุกคนคือแบบ
คุยเป็นเพื่อนหน่อยดิ
สวัสดีจ้าอุ้ย
อุ๊ย คิมมี่โนโต้นี่กู
เลิกเลิกค่ะ
เอาเนื้ออะไรดีเนื้ออะไรดี
เลิกค่ะ
แสงสวยมาก ใครก็ได้ไปนั่งระหว่างกลางนี้
เอ๊ะ
ยังไม่มีคนยังไม่มีคน
นี่คือไลฟ์เหมือนกันเหรอ
คือมันไม่แจ้งเตือนเหรอหรือยังไง ว้ายอดดู moment
เยอะ อะไรอ่ะ
เพราะอะไรไม่แจ้ง
มัน ไม่แจ้งเตือนถ้ามันแจ้งมันต้องคืนของใครสักคนหนึ่งวะ
ใช่ นี่ไงนี่ไงเริ่มมาแล้ว
สวัสดีครับซามอย สวัสดีครับซามอยเขา ซามอยน้อย
ทำไมมันไม่แจ้งเตือนอ่ะ
ไลฟ์ใหม่ไหม
เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวมันจะแจ้งเตือนเนี่ย
เอ๊ะ
เอ๊ะยัง
มายัง
นี่ไงเริ่มแล้วเนี่ยคนเป็นร้อยละ เกลียดอะ
ซามอยครับซามอย
เกลียดว่ะ
อิ่มมาก เฮ้ยนิวนิกกี้อิ่มแล้วเหรอ
เอ้ยอย่านิ่งครับวัยรุ่นอย่านิ่งครับอย่านิ่ง
คนครับ
ดอกไม้ไปไหนแล้ว
โดน
อย่านิ่งครับ
หมูหาย
ว้าวเฮ้ย
ไว้เลย
อยากกินอ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
Love it love it
อุ้ย
เฮ้
ซามอยมาแล้ว
ไม่ร้องไห้นะอยู่กันหลายคนไม่มีทางร้องไห้
จะร้องไห้บ่อย
เกือบอ่านในไลน์ที่นัตตาพิมพ์
หรอก อยู่คนเดียวมันเซนซิทีฟ
แบบเอา
หนูมาไลฟ์แค่15 นาทีไปละ
จริงเปล่า
เฮ้ยคลิปวีฟอนอันนั้นน่ารักมากอะ
เฮ้ย
Benefit มัสซีอะที่เป็นอะไรนะจูดี้กับชื่ออะไรนะ
อ๋อเห็นแล้วเต็มทวิตเลย
นี่พี่บอ
คือแบบ
คือพี่เห็นพี่ลีทุกวันเลย
แล้วปกติอ่ะ
ขนมือ
เพื่อนหนูก็ส่งมา
กระต่ายกับไปจิ้งจอกเออใช
เขินมากอะคือถ่ายกันเองเลยปะ
่
คือเหมือนมาก
โอ้โหก็ต้องทำกันแบบ
จริงเหรอ
ได้เอาองศานี้นะเอาท่านี้เนี่ยมันทำมันยิ้มแบบนี้มันมองอย่าง
ตั้งใจใช่ไหม
ไม่แล้วคือการ์ตูนมันน่ารักแต่พอมันเป็นเวอร์ชั่นคนอะแล้วไอตัวของพี่วีอะมันจะต้องทำหน้าแบบ
นี้มัน หน้าดูเล่นมากแต่ละอันอ่ะหน้าแบบอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ทำก็เลยทำแบบ
นั่น
น่ารักแล้ว
ไว้
ไม่แล้วคือใน feed ของแบบทวิตนี่มันไม่ค่อยมีเบงคีขึ้นมาแต่เนี้ยขึ้น
เออ
งงคือบอกเลย mass มากโดย
แมสแมส
แมสสุดๆอ่ะ
เฉพาะพี่ป้างน้องมิวอ่ะ
โดยเฉพาะ
ว้าย
ฉันงงมาก
ทวิตที่อวยพี่วี sapphic
นั่น
คือ
บอกแล้ว
ฉันส่งให้วีดูแบบไม่รู้กี่ลิงก์คือแบบ
หนูก็ส่งให้พี่วีดู
ไม่ ขนาดเพื่อนหนูอะที่แบบไม่ได้ตามอะ
แมสจัด
ส่งมาว่าแม้แล้วจะโดนแฉไหม หนูบอกให้ค่าแฉเรื่องอะไรแฉเรื่องอะไรเอ่ย
ไม่คือแม้ขนาดเนี้ยผู้จัดคะบอล
เห็นหนูไหมเห็นน้องพีค
เออจ้างหน่อยจ้าง
ด่วน
สวัสดีครับน้องพีค
หน่อยเนี่ย sapphic ที่จริงใจ
จะวีฟอนแยกกันหรือวีฟอนคู่กันก็ได้หน่อย ต้องมาแล้วไหม
หรือจะเป็นวีฟอนวีนิววีนิกกี้วีผักขมวีมายู
อ่ะเอาทุกคนเอาทุกคน
วีจีจี้วีนาย
โอ้โห
วีคัมมินวีแพนด้าหรือว่าจะเป็นวีใครอะพาขวัญ
โอ้ยผม แน่ก็ว่าละว่าแล้ว
มาหอวันไหน วันนี้แหละค่ะหนู
ฉันว่าละ อุ๊ยใครวะอ๋อ
โว้ยโว้ย
อืม
เป็นอะ
อวี
อืม มาอืม
พรุ่งนี้ก็อยู่หอ
อืมอืม
จริงๆก็ต้องออกแล้วแหละ แต่ว่า
อุ้ยจะเปลี่ยนชื่อไอจีกับเอ้ย
เออ
นั่นแหละ
คิดไม่ออก
พูดไปเดี๋ยวโดนแย่งนะ
นั่นสิ
โดนไปแล้ว
แรงอ่ะโคตรโกรธอ่ะ
ได้คือยัง
จะกลับไปใช้ชื่อเก่า
ยังไม่มีคนใช้ใช่ไหม
แต่มีคนเอาไป
น้ำง่วน
ใช่ของหนูก็มีไปแล้ว
แบบ หมายถึงแฟนคลับเป็นคนตั้ง
ของหนูก็เหมือนกันหนูโกรธมาก
What
ไม่น่ารักเลยไม่รักแล้ว
ไม่รู้ เลย
Happy V-Day แน่เลย ได้จีได้จีอุ้ยใครสั่งอ่ะ เนื้อ อุ้ยเราเหรอ
พี่เองพี่เอง
ว้าพี่ไม้ทำดีมาก
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ยมาเหรอ
เฮ้ย
ได้ theater
โอ
สติกเกอร์ theater เอ้
โอ้ไม่
้
ยเขาเรียกอะไรของขวัญ
ธรรมดา
พี่บอสพี่บอส
theater
ฮะ
ขอบคุณค่ะ
Happy Happy We Day
Station on the way
รู้เลยนะรู้เลย
อันนี้คือทำอะไรอ่ะ
เย้เย้เย้
มันติดใช่ไหมวะ
จบ
เอ้ยเหลือคลิปเดียวอ่ะ
อุ้ย
เอาเลยพี่ผักเวลานี้แหละ
ใครใครสั่งเนื้อมาเนี่ยเลิศนะ
อุ้ย
กล้องชนกล้อง
อุ้ยน่ากินมาก
อุ้ยอีกแค่
ใครสั่งเนื้อมาเนี่ยเลิศนะ
ฉันเองฉันเอง
อีกแค่
เพราะอะไรรวยแล้ว
ว้าว
รวยแล้ว
เว้
หรอเออดู
ย
Baby think about
แล้วใช่
เลย
Baby happy happy
อืม
ใครไลฟ์อยู่บ้างเนี่ย มีพี่หน้านิดนึง
น้องฟอนโผล่หน่อยครับ
โอเคพี่ด้าไลฟ์อยู่นะ
ขอถ่ายบัวหน่อย
ได้อยู่แล้ว
น้องฟอนโอ้ยน้องฟอน
อะไรนะ
โอ้ยแกเอา
ขอโทษครับ
อ๋อไลฟ์อยู่ใช่
เนื้อออกจากบัวจริงๆเลยเหรอ
ใช่ อันนี้ก็เรียกว่า
อืม
เนื้อ
หมดแล้วเงินเดือนแม่
เนื้ออะไรวะไม่รู้
อันนี้คือเห็ดใครเนี่ย
โอ้
วากริวกิว
เอาเลยไหม
เอาลงไปเลยก็ได้นะแล้วก็ชนท้อง
ขอบคุณแม่มามีนะ
ได้แล้ว
คนเมื่อกี้คือเพื่อนหนูเอง
อุ้ย สิ่งนี้มันคืออะไรอ่ะเหมือนหมูชาชู
ใช่แล้ว
เนี่ย
น่ากินอ่ะ
เก่งไหมเก่งไหม
เก่งมาก
เก่ง
จิ้มจากความน่ากินอ่ะ คือพี่กดมามั่วเลยอ่ะ
เก่งมากพี่ใหม่
อันนี้
เริ่มเริ่ม
น่ากิน
ลงเลย
เริ่มเริ่ม
ทุกอัน
กันขออนุญาตครับ
เริ่ม ครับผม
เอาเลยครับเลยครับเลยครับรวยครับเลย
สิ่งนี้แหละถูกต้อง
ครับ
โอ้โห
ของจริงครับผม
happy อ่ะ
ครับเลยครับ
ได้กินข้าว
ไป
หมูเหมือนแผ่นเสียงเลยอะ
<laughs> เหมือนจริง
คือปากซีเลยวะน้อง
ทำไมความคิดเราอะจากตอนแรกอะ
คือน้ำฝั่งนี้ไม่เดือดเลย
เฮ้ย
เออ
เดือดเยอะ
สวัสดีครับ
หัวย่อยมาก
ไม่อยากลองกิน
เอาดิแต่ว่านี้มันแข็งนิดนึงอ่ะ
ก่อน เหรอ
มันต้องเอาตรง
โอ้ยเดี๋ยว
อู้
แล้วคือจากซุปกระดูกหมูในตอนแรกกลายเป็นซุปอะไรนะ
ขอบคุณคนนี้เพื่อนพี่เอง
ต้มยำกุ้ง
จริงเหรอ
เออซุปต้มยำกุ้งอะ
อืม ที่ theater เมื่อกี้ก็เพื่อนพี่
อู้ เป็นพี่นี่
อ่ะ
เป็น supporter ที่ดี
เป็นทนายนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เขาเป็นทนายสาว
นี่ไง เนี่ย
พี่ขมิ้นมันอะ
ใช่หนูก็เคยเจออยู่
แล้วคือ
เออเป็นคู่แข่งพี่ขมิ้น
สองครั้งแต่ไม่รู้จักกัน
เป็นของคนนี้
อุ้ย
อร่อยเฮ้ย
อุ้ย
เอ้ยกวางเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ตัวอะไร
ไป
อันเห็นไหมอ่ะ ไป
มันไม่ร้อนอ่ะ
โอ้ยมาอีกแล้ว พี่ไม้ทำดีมาก
จิ้มจากความน่ากินครับผม
อ๋อขอบคุณค่ะไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วิเนื้อติดมันอะไรน่ากินมาก
สุดๆอ่ะ สุดๆอ่ะ
เออถ้วย
โคตรน่ากินอ่ะ
อยากมีกระเพาะสัก10กระเพาะ
เออ
อย่าบอกนะว่าเริ่มอิ่มแล้วอ่ะ
เฮ้ย
อยู่หอเป็นเพื่อนจี้หน่อย
คนนั่งได้ปะ
ได้ โอ้ยอิ่มมาก
ซาร่าจะอิ่มแล้วตอนนี้
บล็อกพี่วีบล็อกพี่วีทำไมคะ
เฮ้ยพี่ฟอนบอกว่าอิ่มแล้วแรงอ่ะ
วันนี้ไม่มีหรอกนะน้ำตาลอะ
เพราะว่า
มีแต่น้ำลาย
ครับผม
เออ
หิว
สรุปว่า
น้ำลายร้องไงนะ
ข้าว
ฉันนั้นดูไม่ดี
นี่เธอน่าจะไม่ดู
ทางที่จะไม่ดูใจฉัน
เอาจริงเหมือนตอนนี้เราปิดร้านอะเพราะว่าไม่มีใครเลยมี
ค่ายไหนเนี่ยแป๊บนึงนะ
แกมปะ
แค่เรา
รีบปลูกค่ายไหนนะ
แกม ค่ายเก่า
อ๋อโอเค
อืม
ตัวเก็บปะเนี่ย ไม่หรอก
ไม่หรอกอุ้ยนิดเดียวเอง
เออนี่เดียวเอง
สรุปฮัลโหล
เพลงพี่ออกจากแบบไม่พูดหรอก
คุณชี้โทรมา
ฮะ
ได้อยู่แล้ว
ได้
อะไร
อยากเติมลิฟต์เลยครับน้อง
อันนี้คืออะไร
สรุปว่าฉัน
ไทยสตอรี่ แต่งมาด้วยนะ
แท็กด้วย
คือแป๊บนึง
รู้หมดแล้วว่าร้านอะไร
ของไหลอ่ะ
ถามว่าจี้ยังร้องไห้อยู่ไหม
ตาบวมอยู่
อ๋อ
เป็ดตีเป็ดได้
ไม่เคยกิน
ใช่ไหมมันคือทีมเป็ด
ทีนแพดยา
ยาทีมแพท
เผ็ดมากปะ
ต้องลองกิน โอ้ย
คือแบบ
อันไหนลงเนื้อออสไปแล้วบ้างอะพี่ไม้
ไม่เดือดเลยตอนนั้นนะ
ไม่ร้องไห้ไม่ร้องไม่
เชื่อออส
เนื้ออ๋อ
ร้องค่ะ
ใช่ไหมเนื้อออส
อุ้ยเหนียงออกวะ
มา
คือตอนที่เราแบบเริ่มชะลอกินมันจะหนาวละ
ไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกติ
คือคาร่ากินตั้งแต่
จี้สวยอ่ะ
พี่ฟอน
ทำไมวันที่แต่งหน้าไม่ตั้งใจ
<laughs> 2 ทุ่ม
จี้จี้จี้
แบบรีบใช่ไหมหนูเหมือนกันวันนี้แต่งโคตรรีบ
พี่ไม้นี่คือเนื้อปะ
อันนี้หมู
แล้วอันนี้
เดี๋ยวไปแล้วทุกคน
อ่า
เอาปะ
โอ้ยแต่มันเยอะได้
พี่วีเป็น top spender
ขอบคุณครับ
อร่อย
ทุกคนอยากรู้ไหมล่ะว่าใครเป็น top spender ขุนทองอะ
เขาก็มาแล้วนะ
ทุกคนอยากรู้หรือเปล่า หนูอะ top 3
ภูมิใจด้วย
ดิฉันเป็น top 3 ขุนทองไทยแลนด์
แต่มาสึกขุนทอง
เย้แถวหน้านะคะ
ฟอนต์เมมนะเนี่ยอันนี้ฟอนต์เมม
ฟอนเมม นี่คือฟอนต์เมมนะ
เต็มแถวหน้า
คนที่3ใครวะ
เช็คให้ก็ได้
ฉันปะวะ ฉันหรือพี่ขมิ้นวะ
ที่มาอยู่
ฉันอ๋อเออ
เออ
ฉันจ่ายไปรอบนึง
ฟอนต์เมม
ฟอนต์เมมของ
ตอนนี้ฟอนต์เมมครบ
ขุนทองเซมัส
ไปแล้ว
แล้ว แต่ว่าคนที่3 คือใครนะ
อ๋อใช่ไปแล้วใช่
พี่มาอยู่
ใช่
อุ้ยอันดับ2
โดนไปรอบนึง
<laughs> ที่1อะทุกคนทายเหอะเอาจริงมัน
น้ำมะพร้าวอ่ะ
คิดว่าทุกคนไม่รู้นะ รู้เหรอมันง่ายเหรอ
ใช่คิดว่าทุกคน
มันง่ายนะสำหรับเราอ่ะแต่
เดาไม่ได้
สำหรับเราอะง่ายเลย
สำหรับแฟนคลับ
เขาน่าจะไม่รู้
โอ้ยมาอยู่เนี่ย
ใช่เหรอ
ถาม center ก่อนว่า center อยากเปิดเผยตัวตนไหม
คือมันอาจจะช่วยในระดับหนึ่งแล้วก็เหมือนขึ้นอีก
เออ อ่ะ
center อยากออกสื่อไหม center
สัมภาษณ์ center สัมภาษณ์
center ขุนทองอยากออกสื่อวะ
center คุณทอง
เขาเฉลยสองเขาเฉลย2กับ3ไปแล้วนะ
เขาสัมภาษ ณ์ฟอนเมมไปแล้ว
สัมภาษณ์ฟอนต์เมมไปแล้ว
ใช่สัมภาษณ์ฟอนเมมไปแล้ว
และ
รู้สึกยังไงคะ
ไม่จริงๆแล้วอ่ะคือเราจับมือแต่พี่อยู่ในอันดับโอนไวนะ
รู้ว่าเนี่ย วัดไม่นับไม่นับเรานับแต่มัน
เออ
คือจริงๆเราจับมือนะ วีขึ้นไปแล้ว
อะไรไหนดู
วีขึ้นไปแล้วรอบนึง
อ้าวแต่ฉันไม่ขึ้นแต่สุดท้ายผล final คือ
final ก็คือ
เดี๋ยวหาก่อน
final คือใคร
ขุนทองแรงหนูอยู่ไหนแล้วลูก
อะไรพี่แพนด้าไม่ใช่ พี่แพนด้าไม่ได้เป็นอันดับหนึ่ง
แต่ว่าพี่เพนด้าจ่ายเยอะสุด สัญญาครับอย่านิ่งครับสัญญา
อ๋อเหรอ
สัญญาตกรถแล้ว สัญญาครับ ไม่ได้นะครับ
หายไปแล้วปะ
เอออยู่ไหนวะ เฮ้ยจะแล้วเช็คเหรียญรางวัล
สัญญาอย่าเพิ่งครับ
เฮ้ย ฟอนต์เมมไม่ใช่คุณแล้วอะครับคุณมาอยู่
อุ้ย
เฮ้ย
ผมหลุดเต็มหรอผมหลุดเต็ม
ใครอะ
คุณนายครับ ฟอนต์ member
พี่นายเป็นฟอนต์แมมพี่หลุดเต็มละ
ฟอนต์เบมขุนทอง
ก็นี่พี่บอกว่าพี่โอนไวไง
อ้าวเหรอ
นี่ไง
4 3 2ก็เกือบนะเกือบเป็น center นะ
ไม่ที่ center 5เนี่ยมีอันดับ2อยู่ครั้งหนึ่ง
อ๋อเหรอ และ center ก็คือ
อะไรอ่ะ แค่โอนไวปะ
<laughs> คุณผมแดง
คุณผมแดง
นี่คือเฉลยแล้วเหรอ
2,000ใครกล้าจ่าย 2,000ยังไม่ได้อันดับหนึ่ง
แต่กดไปแรงอยู่นะเมื่อกี้
2,000ไม่เราไม่เก็บเราไม่เก็บเออเขาทำงานหนักไ
เออ
อื
ง
ม
เราเข้าใจไงเขาเป็น PD อะ
ไม่ครบเลย
โอ้ย
ผมเพิ่งใช้ไปสอง
โอเคทุกคนไปกินข้าวแล้วโอ้โหชื่อเพื่อนพี่กลายเป็นสีเป็น
ค่ะ
ที่ผักเป็นพีที่แฟน
แบบมีเหรียญทองเลย
อุ๊ย
ทานให้อร่อยงามสาวๆได้เลยค่ะ
ที่บอกแพ้ทุกลายอะ แพ้ทุกลายของมัน
อร่อยอร่อย
โอเค
แต่สนุกชอบสีขาว
อุ้ย
ชอบสีขาวกับสีเหลือง
ขอบคุณครับ ไปกินข้าวแล้ว bye bye ตียันเช้าไม่ได้เพราะพรุ่งนี้มี present
จริงเหรอ กี่โมงครับ
บ่าย
ว่าโอ้ชิว
ขอบคุณสมอยจ้าพี่ stretching bye bye
เอ้ยลวกลิ้น
bye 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 bye
หน้าไม่เหมือนตัวเองเลย
bye bye ให้หน่อย bye bye ให้หน่อย
บ๊ายบายครับ
bye bye ให้หน่อย
บายบายวอกแวก
bye bye
บายบายวอกแวก
bye bye
ฝากเส้นทางพวกเราหลังจากนี้ด้วยครับ คอนแทคได้ปะ
อ่า
คอนแทคแบบ
อิ่มมากอ่ะ
เข้าตา